มันใส่ไม่ได้ครับหน้าหนูใหญ่ครับ โอ้ยเนาะ ลูกชายของแม่เนาะ ใบบุญอยู่นี่แหละคะสาวน้อยของแม่ เอฟ ซี คิดถึงหนูค่ะลูก หนูสตาร์สตาร์เอ้ย หนู เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอ้ย เอ้ย น้องอุ้มบุญสวัสดีค่ะก่อนลูก สวยๆสิคะลูกสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะหลานสาวนะคะน้องอุ้มบุญมาอีกแล้วนะคะ นั่งดูการ์ตูนวิเศษวิเศษก็มาเล่นกับเขาบ้าง เอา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  งำงำงำ เอฟ ซี คิดถึงคิดถึงสตาร์น้อยนะคะหมอนวดของเรานะคะแม่เกียงก็จัดให้นะคะสตาร์น้อยหมอนวดของเรานะคะเดี๋ยวไปหาใบบุญกันนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูใบบุญกันนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> สตาร์น้อยหนูได้อะไรเดี๋ยวนี้ นี่สตาร์น้อยหนูสตาร์นี่มีผู้ใหญ่ถักชุดมาให้หนูอะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูก่อน เฮ้ยชุดน่ารักจังน่ารักไหมน้องอุ้มบุญ
น่ารัก
น่ารักเหรอลูกน้องอุ้มบอกน่ารักจัง น่ารักมากเลย
เอ้ย
<laughs> ชุด
ดูดีน้องดีไปกับ
ชุดเกาะอกเหรอลูก ชุดอะไรเล็ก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 เดี๋ยวใส่ได้ไหมเนี่ย เอ้ย แม่ เอฟ ซี จ๋าชุดเล็กไปไหมคะเดี๋ยวจะลองใส่ให้นะคะเดี๋ยวลองดูนะ
ใช่ไหม
อ่ะใส่ปลอกคอให้น้องเหรอใส่ปลอกคอให้น้องก่อนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชุดให้น้องก่อน โอ้ย <laughs> น่ารักจังเลยดูโอ้ยคุณแม่จ๋าแม่จ๋าแม่ เอฟ ซี จ๋าดูนะคะเล็กไป <laughs> ดูลูกสาวนะคะใส่ชุด เล็กมากไปเลยโอ้ยดูดู ไหนไหนสตาร์สตาร์เอ้ย มาดูหน่อยลูก หนูบอกแม่แม่ เอฟ ซี ที่ลูกว่าหนูโต ไม่เกียงบอกแม่ เอฟ ซี ไปว่าประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลก็น่าจะกิโลกว่าๆไหม <laughs> สตาร์ ไม่เกียงไม่แน่ใจไม่ได้ชั่งพอใส่ชุดออกมาเล็กมากเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ เอฟ ซี เห็นโอ้เบาๆลูกเบาๆเบาๆใส่ให้น้องเบานะคะลูก เอ้ยอีกชุดหนึ่งนี่สตรองใส่ไม่ได้เลยลูกนี่สตรองใส่ไม่ได้หรอกสตรองอ้วนอ้วนกว่าสตาร์นะคะสตรองอ้วนกว่าสตาร์ โอ้ยดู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 เขานั่งนั่งพี่เขาทำเอาใส่ใส่ลูกใส่ดีๆอ้าวเข้าชุดกันพอดีเลยใส่ใส่ดิ ใส่ดูสิลูกใส่ได้ไหม ไหนลองยัดเข้าใส่ดูสิลูกใส่ดิ น้องน้องนั่งให้ใส่ดู มามาเดี๋ยวแม่เกียงใส่เอง นี่ <laughs> ใส่แล้วนะคะใส่แล้ว <laughs> เอ้ยน่ารักจังเลย ปอลอชุดเล็กไปนะคะ <laughs> แม่เกียงอาจจะบอกไซส์ผิดนะคะขอโทษทีนึกว่าเอ่อลูกตัวเล็ก
เตียง
ฮะ
หนูกินกินได้ไหม
ยังไม่ได้ค่ะลูกแต่เช้ายังกินไอติมไม่ได้นะคะ ยังกิน
ไม่แดดแล้ว
แดดแล้วก็ยังกินไม่ได้ค่ะต้องกินข้าวก่อนนะคะ รู้ไหม รู้ไหมต้องกินข้าวก่อน เฮ้ยวิเศษ
เสียงจะใส่ไหมนี่
วิเศษได้อะไรลูก วิเศษใส่ไหมปลอกคออ่ะ
ใส่ไหม
สวยไหมสวยไหมพี่อุ้มบุญบอกสวยไหม สวยไหม วิเศษอยากได้ไหม อยากได้ไหมวิเศษใส่ไม่ได้วิเศษไม่ต้องใส่นะลูกเนาะ โอ้ยมองใหญ่เลยมองใหญ่เลย มองใหญ่เลย มองใหญ่เลย เด็กๆนอนพรม พรมสวยนะคะผู้ใหญ่ท่านส่งมาให้สองอันนะคะแม่เกียงปูทีละอันก่อน <laughs> กลัวเด็กๆฉี่ใส่นะคะ เอ้ยน่ารักจังเลยตุ๊กตาน้อยของแม่ ตุ๊กตาน้อยน่ารักจังเลย <laughs> แม่จ๋าชุดเล็กไปจ้ะแม่โอ้ยเดินไม่ได้
เราเอาปลอกคอไปใส่ให้เสร็จตองแล้ว
เออ ไหนได้แต่ตองเหรอคะ แม่จ๋าชุดเล็กไปจ้ะแม่ หนูสตาร์สตาร์เอ้ย หนู แม่ไม่ทำเผื่อหนูเลยอ่ะ แม่ เอฟ ซี ไม่ทำเผื่อหนูเลยหนูโตไวนะคะ น่ารักมากๆเลยลูก โอ้ยยอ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  เดิน วิเศษ วิเศษครับ สตองสตองใส่ปลอกคอ สตองเอาเอาดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลยไม่เคยใส่มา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 ลูกมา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 ออกก็ออกก็ออก ออกให้แล้ว <laughs> ไม่เคยใส่ สตาร์ไปไหนไม่เป็นเลยสตาร์ เอฟ ซี อยากเห็นเด็กๆกันนะคะ
บอกกินน้ำทำไม
นี่ใคร ต้นหอมเหรอคะ ต้นหอม นี่ใครเอ่ยนี่ใครเอ่ยแตงไทย นี่ตัวแสบนี่ข้าวนึ่งกระโดดกัดแม่นะคะเมื่อวานแม่ป้อนยาป้อนยาจากอบตนะคะกระโดดกัดแม่ นี่ใครลูก ฟักทองเอ้ยไม่ใช่พูดผิดขนุน ขนุน ปะกวย นี่ใครสมศรี สมศรีอ้วนมากสมศรีเดี๋ยวใส่ปลอกคอจะสวยให้ ข้าวปั้นที่ต้มอยู่ข้างนอก ข้าวกล้อง มีใครอีกมีใครอีก ใบตาล นี่ใคร ดอกแก้ว นี่ใครลูก นี่ใคร กล้วยหอม เตรียมสถานที่รับสมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งชีวิตนะคะจากระยองนะคะ เอ่อน้องคนนี้ น้องโดนรถชน เอ่อตอนแรกจะต้องตัดขาน้องนะคะทีนี้คนที่เจอเนี่ยบอกว่าจะรักษาน้องให้จนหายนะคะให้จนดีถึงจะเอามาส่งแม่เกียงนะคะทีนี้รักษาน้องรักษาไปรักษามานะคะหลายเดือนเลยนะคะต้องคำว่าหลายเดือนเลยนะคะก่อนที่เด็กๆทั้งหลายจะมาอยู่กับแม่นะคะหลายเดือนเลยรักษาน้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ น้องไม่ได้ไม่ได้ตัดขานะคะรักษาหายนะคะ ก็วันนี้นะคะวันนี้จะ ทางระยองจะมาส่งน้องนะคะ แตงโมอยู่ไหน แตงโมไปไหน ไม่รู้แตงโมไปไหน แอบอยู่ตรงไหนไม่รู้ข้างในนู่นนะคะ ตอนนี้ตอนนี้นี่ใครทำเละเทะหมดเลย ใครทำ เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยเดินเก่งมากเข้าใหม่ เดินได้ดีแล้วนะคะเดินได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ พวกจอมแสบทั้งหลายแม่ปูอะไรไว้ก็ไม่ได้สวยงามเลยนะคะ มาเล่นเอ้าวิ่งตามเขา จะวิ่งตามเขา ขวัญข้าวใบตอง อะไรนะกัดผักกาดลืมชื่อลูก หนูเป็นไงมั่งลูกเดี๋ยวหนูไปหาหมอนะ ไปหาหมอนะคะเดี๋ยวแม่ป้อนข้าวอีกนะ ไปหาหมอนะน้องดูขนตั้งๆนะคะดูผอมๆนะคะ เนี่ยค่ะโอเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะให้คุณหมอจี๊ดมารับโอเลี้ยงไปโรงพยาบาลนะคะน่าจะเป็นวันจันทร์นะคะหมอจี๊ดมาแถวนี้นะคะ ป้าโอเลี้ยงเขาดูผอมๆนะคะ เนี่ยตั้งแต่มาแต่แรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะขายาวๆเขาก็มีเล่นมีอะไรนะนี่มีเล่นนะคะ แต่แม่เกียงจะเอาไปตรวจก่อนนะคะว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าแม่เกียงกลัวนะคะ จ้า จ้า แม่เกียงพยายามป้อนน้ำเขานะคะเพราะว่าแม่เกียงกลัวว่าน้องจะขาดน้ำนะคะพยายามป้อนน้ำเขาอยู่ จมูกก็ ดูแห้งนิดนึงนะคะ แม่เกียงก็ให้กินยาก้างปลาไปก่อนนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เขามีเล่นมีเล่นมีอยาก หยอกเล่นเนี่ยเล่นมาลูกมา จ้า จ้าน้องเป็นผู้หญิงนะคะโอเลี้ยงน่าสงสารมากๆเลย น้องมาจากบ้านของวิเศษนะคะโอเลี้ยง อืมเก่งนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวแม่ป้อนข้าวนะป้อนข้าวอีกนะ ป้อนอาหารแมวป่วยให้นะลูกนะ น้องพวกน้องน่าสงสารมากๆเลย จ้าจ้าลูกจ้าจ้าจ้า ขวัญข้าวเด็กๆอยู่กันครบนะคะ เฮงๆว่าไงลูก เฮงๆ เจ้าแม่สามสี ต้นหอม แตงโมอยู่ในอุโมงค์นั่น <laughs> แม่เกียงไม่เข้าไปกวนเขาดีกว่านะคะเดี๋ยว เอฟ ซี ค่อยดูวันหลังนะคะเห็นแต่หูก็พอแล้วนะคะ <laughs> อ้าวหนูใส่ปลอกคอให้น้องอีกเหรอลูก หนูใส่ปลอกคอให้น้องอีกเหรอ น่ารักจังเลย <laughs> ดูแก้มป่องเลยอุ้ยทับหาง อุ้ยแก้มป่องเลยลูกสตอง น่ารักมากเลยดูดูดู น่ารักมากเลยวิเศษใส่นี่ของหล่อนะดูเลยมั้งเนี่ยฮะเป็นเป็นของผู้หญิงมั้งลูก ของผู้หญิงมั้ง น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดูดูข้างในนะคะในห้องนะคะหนุน ลุงปุ้น ลุงปุ้นนอนในห้องนะคะ ลุงปุ้นกับข้าวเหนียวนะคะนอนอยู่นั่น ส้มๆเทาๆ โชกุนนะคะนี่ ส่วนน้ำตาลอยู่ใต้เตียงนะคะดูดูนอนกัน ข้าวสุก แม่ไฟ ป้าปั้น ผักกาดกะหล่ำพูดผิดกะหล่ำ น้ำข้าว พี่ต้มสุดหล่อของเรา ข้าวตัง สมชายเต็มโอ่งเลยลูก ใบบุญอยู่นี่แหละคะสาวน้อยของแม่ เอฟ ซี คิดถึงหนูค่ะลูก เอฟ ซี คิดถึงใบบุญนะคะ ข้าวตังใบบุญ ปลายข้าวปลายข้าวคือแม่ไฝนะคะ เด็กๆอยู่กันมีความสุขนะคะ เด็กๆสบายดีนะคะ ก็จะมีแต่ โอเลี้ยงนะคะ ที่ต้องไปหาหมอนะคะ ดูเขา ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แม่เกียงจะเอาน้องไปตรวจร่างกายดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แม่ทับทิมว่าไงลูก มันแก้วไม่รู้ไปไหน ไปแอบที่ไหนละมันแก้ว มันแก้วกับเอ่อ มายมกลัวแม่เกียงจะ เช็ดหูเช็ดตาให้วิ่งหนี ไม่อยากเช็ด อ้าวน้องถอดเสื้อเองเหรอลูก น้องถอดเสื้อเองเหรอ สตาร์ สตาร์ถอดเสื้อเอง <laughs> พิเศษ พิเศษจะปลอกคอไหม ใส่ไหม โอ้ จะใส่ได้ไหมลูก มันเล็กนะเนี่ยลูก จะใส่ได้ไหมเนี่ย อยากลองไหม อยากลองไหมแม่ใส่ให้นะ มันใส่ไม่ได้ลูก <laughs> มันใส่ไม่ได้ หน้าหนูใหญ่ หัวหนูใหญ่ลูก <laughs> ใส่ได้เท่านี้ ใส่ไม่ได้ลูก <laughs> พิเศษ อะไรก็จะงำงำงำอย่างเดียว มันใส่ไม่ได้ครับ หน้าหนูใหญ่ครับ โอ้ยเนาะ ลูกชายของแม่เนาะ เออ <laughs> โอ้ยลูก มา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  หน้าหล่อนะเนี่ย ทำแบบนี้ก็หล่อนะ น่ารักนะเนี่ย เนี่ย ทำแบบนี้น่ารักจังเลย น่ารักมากเลยลูก ออกให้นะลูกนะ อืบอืม คนเก่งนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ท่านส่ง ชุดสวยๆมาให้ เด็กๆนะคะ แล้วก็ปลอกคอน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆนะคะ ไปโน่นละ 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 วิ่งไปโน่นละ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ของเล่นนะคะ จาก จากคุณตาคุณยายหมอนะคะ คุณตาหมอคุณยายหมอนะคะ
ยังข้าไปแล้ว
ฮะ แมวคาบของเล่นไป <laughs> ของเล่นจากคุณตาคุณยายให้มาเล่น แมวคาบไปหมดละ เอาไปหมดละ
แมวชอบเล่น
ดูดูดูนั่น ดูนั่น ครับครับลูกกล้วยไข่ กล้วยไข่ก็ติดแม่มาก งำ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 ระวังพิเศษงำงำพิเศษจะงำงำก้น <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆความรักความเมตตานะคะ ครับ ครับลูก